สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาทำคลิป รถเก๋งนะครับ ราคาไม่เกิน 100,000 บาทนะครับ ก็คือเป็นตัว Civic Dimention นะครับปี 02 นั่นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ถ้าเป็นราคาปกติทั่วไปถ้าเป็นตัว Dimention นะครับก็อยู่ราคาประมาณ130,000 140,000 150,000นะครับบางคันนะครับอาจจะเกิน แต่ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยทางตำรารถนะครับที่นำมารีวิวก็คือราคาแค่ 100,000 บาทนะครับบวกลบเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เยอะมากนะครับสำหรับตรงนี้ ก็จุดเด่นของเขาก็คือความที่ยังเป็นรถเดิมๆอยู่นะครับก็ใช้งานน้อยด้วยอีกหนึ่งคันนะครับที่มีความเดิมนะครับแล้วก็ยังคงความน่าใช้งานอยู่นะครับสำหรับรถปี 2002 นะครับแล้วก็ในปลายปี 2020 นี้ สำหรับการรีวิวนะครับของตำรารถก็เหมือนเช่นเคยนะครับก็จะเริ่มรีวิวจากภายนอกก่อนนะครับโดยจะเริ่มจากด้านหน้านะครับ จากตรงนี้นะครับที่ผมลองเคาะเสียงฟังเสียงดูนะครับเนื้อสีของเขาค่อนข้างบางนะครับทางด้านฝากระโปรงนะครับ กันชนหน้ายังดูดีนะครับยึดเกาะได้ดีนะครับมุมไฟนะครับไม่คอนไม่โยกนะครับ สีค่อนข้างสวยนะครับก็เป็นสีขาว ที่เป็นโรงงานนะครับสีโรงงานเลยแก้มด้านนี้ก็ค่อนข้างบางนะครับเสียงค่อนข้างใส ทางด้านบานประตูนี้ก็เช่นกันครับ มาถึงจุดนี้ก็ยังคงความบางอยู่นะครับของเนื้อสีนะครับไม่มีเสียงทึบแต่อย่างใดเนาะ ทางด้านกันชนหลังนะครับก็ยึดเกาะได้ดีนะครับตะเข็บริ้วรอยต่างๆนะครับยังอยู่คงที่นะครับพร้อมใช้งาน มุมไฟด้านหลังก็ยึดเกาะได้ดีนะครับค่อนข้างสวยนะครับคันนี้ภายนอกจากตรงนี้เลยนะครับถึงตรงนี้ถือว่าโอเคครับยังไม่มีจุดเสียตรงไหน ลองโยกโยกดูนะครับขย่มขย่มกดกดดูนะครับโช้คหลังก็ยังทำงานได้ปกติดีนะครับไม่มีอาการ เสียนะครับก็ยังให้ตัวได้ดีไม่มีเสียงดังออดแอดออดแอดประมาณนั้น ก็จะมีทึบทางด้านเมื่อสักครู่นะครับก็คือบานประตูทางด้านคนขับเนาะแต่ว่าก็ไม่ได้ทึบแบบ ทึบมากขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ฟังเสียงดูแล้วมันก็ไม่ได้บางกว่าทางด้านอื่นนะครับที่ลองเคาะมา แต่ว่าลองเปิดประตูลองเช็คดูทางบานประตูแล้วนะครับก็ปิดเปิดได้สนิทดีนะครับแล้วก็เนื้อสีของบานประตูกับตัวถังด้านในนะครับ รวมไปถึงตัวด้านนอกเมื่อสักครู่นะครับที่ลองฟังเสียงดูเนี่ยเป็นเนื้อสีเดียวกันนะครับก็คาดว่านะครับน่าจะมีการสาดสีมาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าก็คงไม่ได้โป๊ะหรือว่าโดนชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเนื้อสียังเสมอนะครับก็โอเคครับภายนอก ส่วนทางด้านภายในนะครับผมคิดว่าทางเพื่อนๆสมาชิกน่าจะเห็นจากภาพรีวิวแล้วนะครับว่า เบาะของเขาเนี่ยยังเป็นเบาะเดิมนะครับแล้วก็ค่อนข้างใหม่มากๆดูแล้วพร้อมใช้งาน ประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็คอนโซลหน้าครับยังดูดีคอนโซลกลาง โอเคเลยนะครับแล้วก็พวก จอมอนิเตอร์นะครับฟังก์ชันต่างๆ accessory ตรงด้านนี้นะครับก็ยังพร้อมใช้งานจากที่ลองปิดกุญแจดูยังปิดเปิดได้นะครับก็ไม่ได้เสียแต่อย่างใด นะครับ ทางด้านนี้ห้องโดยสารด้านหลัง คอนโซลประตูนะครับก็ใหม่นะครับถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับสำหรับปี 2002 นะครับห้องโดยสารด้านหลังก็โอเคครับอาจจะมืดไปนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ เบาะยังดูดีอยู่เลยนะครับ ยังดูใหม่นะครับเป็นเบาะหนังดูดีเลย เพราะว่าปกติเนี่ยผมเคยรีวิวรถประเภทนี้มาในปีประมาณอย่างนี้นะครับบางคันนะครับหุ้มเบาะมาใหม่หรือว่าเปลี่ยนเบาะไปเลยนะครับหรือว่าเบาะแตกเบาะร้าวแล้วอะไรประมาณนี้เนื้อของเบาะหนังนะครับก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์พร้อมใช้งานเท่านี้นะครับสำหรับภายในถือว่าโอเคครับ ถัดมาครับก็จะมาดูทางด้านซุ้มห้องเครื่องนะครับแล้วก็เครื่องยนต์กันบ้างนะครับจากเมื่อสักครู่นี้นะครับ น็อตเนี่ยมัน ผมมองดูแล้วมันไม่ใช่น็อตเดิมโรงงานนะครับแล้วก็มีการ ขันออกนะครับคาดว่านะครับน่าจะมีการสาดสีมาจริงๆนะครับแต่ว่าลองเช็คดูจากคานด้านในนะครับคาน ทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาแล้วก็คานหน้าเนี่ยยังปกติอยู่นะครับไม่มีรอยย่นรอยยู่นะครับหรือว่ามีการชนถึงโครงคานด้านในมานะครับแล้วก็ไม่มีรอยทำ ออกเชื่อมปะอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่มีถือว่าโอเคครับก็น่าจะเป็นการสาดสีมาประมาณหนึ่งนะครับทางด้านตัวเครื่องยนต์นะครับถือว่า จากตรงนี้เลยเนี่ยถือว่าโอเคครับในระดับหนึ่งนะครับสตาร์ทฟังเสียงดูก็ถือว่าเสียงเดินค่อนข้างเงียบนะครับแล้วก็เดินเรียบมากนะครับค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะครับละอองด้านหลังไม่มีนะครับก็ถือว่าโอเคขนาดรถคันนี้นะครับจากที่ผมไปรีวิวเนี่ยจอดมาค่อนข้างนานมากแล้วนะครับก็ ถือว่าโอเคครับไม่มีแค่ค่าฝุ่นปกตินะครับก็ถือว่าพร้อมใช้งานครับอีกหนึ่งจุดสำหรับเครื่องยนต์ครับทีนี้ก็มาดูสรุปกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Civic Dimention ปี 2002 คันนี้นะครับว่าถึงตรงนี้เลยเนี่ยภายนอกภายในนะครับช่วงล่างเครื่องยนต์เบรกโช้คเกียร์นะครับเขามีจุดไหนที่ไม่พร้อมใช้งานบ้างนะครับจากที่ผมรีวิวเลยนะครับภายนอกเนี่ยถือว่าโอเคครับค่อนข้างใหม่แล้วก็ภายในนะครับเรียกว่าเกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะครับช่วงล่างนะครับพวกเบรกยางโช้คเนี่ยยางนี่ยังเป็นยางใหม่อยู่นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ได้แม็กลายประมาณอย่างนี้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างคุ้มนะครับส่วนเรื่องเกียร์นะครับจากที่ผมลองสตาร์ทเดินหน้าถอยหลังดูนะครับก็ไม่มีความหน่วงของเกียร์แต่คิดว่านะครับหากสมาชิกท่านใดนะครับสนใจที่จะซื้อไปใช้งานเนี่ยทางช่องแนะนำนะครับว่าควรจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับพวกน้ำมันเกียร์เนี่ยสำคัญนะครับยิ่งเป็นเกียร์ออโต้ที่จอด มานานแล้วนะครับควรจะเปลี่ยนถ่ายนะครับก็คิดว่าอื่นๆนะครับตรงช่วงเกียร์ช่วงอะไรเงี้ยไม่น่ามีปัญหาอะไรจากที่บอกไปนะครับจากที่ได้รีวิวก็คือไม่ได้มีความหน่วงของเกียร์นะครับเวลาใส่เกียร์แต่ตรงนี้ทางตัวผมเองนะครับก็ลองได้ประมาณหนึ่งไม่ได้ขี่แบบจนครบทุกเกียร์ไปไกลๆขนาดนั้นนะครับก็ขอออกตัวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับก็จากที่ได้ลองสตาร์ทฟังเสียงดูอีกทีนึงนะครับเช็คอย่างละเอียดดูอีกทีหนึ่งก็ไม่ได้มีจุดไหนที่ชำรุดนะครับก็พร้อมใช้งานนะครับเรียกว่าเกือบ 100% เลยก็ว่าได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอย่างที่ได้เคยบอกไปในหลายๆคลิปว่าถ้าเกิดสนใจถูกใจยังไงเนี่ยอยากให้มาลองขับนะครับลองมาเช็คด้วยตัวเองอีกรอบหนึ่งเพื่อความสบายใจนะครับ แต่สำหรับตรงนี้นะครับทางช่องมองว่าผ่านครับพอไปได้นะครับเครื่องยนต์ถือว่าโอเคเลย ครับสุดท้ายครับก็จะเป็นเรื่องราคานะครับจากสภาพนะครับบวกลบคูณหารดูแล้วเนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานมากๆแล้วก็ไม่มีตำหนิตรงไหนนะครับที่จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับผู้ที่คิดจะซื้อไปใช้งานนะครับหรือว่าหากซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ยในระยะอันใกล้นี้นะครับ 4-5 ปีเนี่ยนะครับที่ต้องเป็นค่า maintenance เนี่ยทางช่องมองดูแล้วนะครับแล้วก็ลองเช็คดูอย่างละเอียดดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ไม่มีจุดไหนแน่ๆนะครับทางช่องการันตีได้เลยว่าคันนี้เนี่ยซื้อไปใช้งานได้อีก ยาวๆเลยนะครับก่อนที่จะมีการ maintenance ส่วนเรื่องราคานะครับทางช่องมองว่าค่อนข้างคุ้มนะครับสำหรับราคาที่ทางเจ้าของเนี่ยลดมาให้กับทางสมาชิกในช่องนะครับประมาณ 100,000 บาทเนี่ยมองว่าคุ้มนะครับกับสภาพประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดตัว Dimension จริงๆแล้วนะครับราคากลางอย่างที่ได้เรียนไปเมื่อต้นคลิปก็คือจะอยู่ที่130,000นะครับจนไปถึง 160,000เป็นบางคันนะครับก็ อยู่ที่สภาพนะครับของตัวรถว่าพร้อมใช้งานมากน้อยขนาดไหนมีตำหนิมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็ใช้งานมาแล้ววิ่งมากวิ่งน้อยประมาณนั้นนะครับแต่สำหรับคันนี้เลยจริงๆเนี่ยทางเจ้าของเขาต้องการจริงๆเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ120,000 130,000นะครับแต่ด้วยความที่ว่านะครับทางตำรารถไปขอรีวิวเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าโอเคนะลดให้กับสมาชิกในตำรารถไปเลยนะครับถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆนะครับก็มาทดลองขับได้ต่อรองกันอีกทีนึงหน้างานประมาณนั้น ครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับกับ Honda Civic Dimention ปี 2002 นะครับราคา 100,000 บาทหากสมาชิกท่านใดนะครับที่ดูอยู่นะครับมีความสนใจถูกใจยังไงก็ลองติดต่อพูดคุยนะครับด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยหรือว่าจะติดต่อมาทางเบอร์ของทางช่องก็ได้นะครับยินดีนะครับให้บริการเต็มที่นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านเลยนะครับหรือว่าสมาชิกท่านใดที่มีความรู้สึกอยากจะได้รถมือสองนะครับทางช่องตำรารถนะครับก็ยินดีเป็นธุระให้นะครับแล้วก็เน้นย้ำนะครับเรื่องสุดท้ายก็คือก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถแต่ละคันนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย ดูรีวิวแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอยากได้ประมาณ 70-80% อยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็อยากให้ไปทดลองขับด้วยตัวเองอย่าเชื่อใจหรือว่าอย่าเชื่อมั่นในตัวผมมากหรือว่า เจ้าของร้านแต่ละร้านมากขนาดนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เราดูเพื่อเป็นข้อมูลหรือว่าแนวทางก่อนนะครับแล้วก็ไปตัดสินใจทดลองขับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเกิดความชัวร์และความมั่นใจในรถคันนั้นๆนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีครับ